Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini sup sati Meko. ไปดูกัน
Nak buat sup sati kena jadi sati dah. เตรียมเป็ดไว้สองตัว แล้วก็เรามาตำเครื่องของมันก็คือ กระเทียมนะกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ bawang putih botu sera dah kita mari tumbuk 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 dah tumbuk sera dengan bawang putih botu kita boh king boh halia dah boh halia banyak tak apa, tumbuk-tumbuk halia, tumbuk-tumbuk ni ustaz lah kita tumbuk dah. Ha ni pakat tumbuk. Ha, jadi ustaz lah pun ada semangat nak buat lauk jugalah, nak masak jugalah ni. Ha, ambil sup ustaz lah ni dah, sup meko, sup sati meko, sup hok ustaz lah dah. Hmm, ni dia. Lepas tu boleh ada benar. Eh, ada benar พริกไทย eh พริกไทย boleh ada benar. Tumbuk ada benar pula dah. Hmm. Tumbuk lada benar, tumbuk wilai baik ni dah. Kena buat kakah wi banyak sikit lah, ya sati dua ekor, sati besar-besar dah. เป็ดตัวใหญ่ต้องมีเครื่องให้เยอะๆหน่อยนะอินชาอัลลอฮ์แล้วก็เราก็นี่เป็ดต้องผ่าอย่างนี้นะเป็ดต้องผ่าอย่างนี้นะไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรแค่ผ่าเอาออกเครื่องในอย่างเดียวนะอินชาอัลลอฮ์ We kakah dalam saja, lepas tu mari sumak dengan kakah. Ya, เอาเครื่องที่เราตำเมื่อกี้มาใส่ในท้องของเป็ดนะ buh dalam perut sati kita. Alhamdulillah. Ning sup sati meko deh. Kawasan Jingo yo deh, hok dia duk soho lapis ni deh. Hok ni sup hok ustaz lah deh. Hok ni sup hok ustaz lah, sup ของ ustaz lah ครับวันนี้สูตรของ ustaz lah แล้วก็เอาเครื่อง deh มาใส่ในเครื่องที่เราเอ่อตำเมื่อกี้ถ้าใส่เยอะยิ่งดีครับเครื่องแกงนี้ตะไคร้เป็นเอ่อสี่สิบห้าสิบต้นdeh empat puluh putong, tiga puluh putong, lima puluh putong boh jadi eh boh eh king wi banyak, boh gapo banyak, boh lada benar banyak ya sedap dah insya-Allah ni. Jadilah kita boh cukup dua ekor dah insya-Allah. Kita nak mari tak tah dapur pula, เราจะมาต้มเป็ดกันนะซุปนี่ซุปนะซุปไมโครนะซุปเป็ดไมโครอืมเราเอาเป็ดของเราแล้วก็มาใส่ในหม้อของเราเด้ boh lah puyuk kita deh puyuk kena besar lah boleh dengan sati satiสามกิโลdeh sati tiga kilo ha boh bismillah kita boh sati kita masuk sekor-sekor lalu dah deh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Makan sepenuh, tidur sepenuh, ibadat sepenuh deh hidup kita. Hmm. Bismillah dah kita ambil sekor lagi, mari boh.
Jadi dua ekor สองตัวเป็ดครับ เป็ดสองตัว ซุปไมโครเป็ดนะ ซุปไมโครเป็ดอืมนี่ก็เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว legok dah ประมาณสองชั่วโมงกว่านะ ประมาณสองชั่วโมงกว่า แล้วก็เนื้อจะนุ่มจะกินได้อร่อยนะอืมเป็ดมันจะออกน้ำมันหน่อยนะอินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือซุปไมโครนะ ซุปไมโครเป็ด ให้เดือดอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อ่านี่ก็จะ nak pahu dah ni, nak pahu dah dah. Bila nak pahu, ya pahu ya soyak tubik di paha ya tu kita nampak tulang dah. Tu mana tu ya pahu dah lah. Lepas tu kita ต้องพลิกด้วยนะ พลิก เราต้องพลิกเป็ดของเราด้วยอินชาอัลลอฮ์นะอัลฮัมดุลิลลาห์สุกแล้วครับอัลฮัมดุลิลลาห์นี่ก็เนื้อก็นุ่มอะไรเรียบร้อยครับอัลฮัมดุลิลลาห์ซุปเป็ดไมโครนะซุปไมโครเป็ดนะอัลฮัมดุลิลลาห์ Terima kasih buat kita semua ขอบคุณพวกเราทุกคนที่ติดตามเพจอุสตานะอินชาอัลลอฮ์ซุปไก่ไมโครเราทำแล้ววันนี้เราทำซุปเป็ดไมโครนู่นเครื่องเยอะมากในนี้ครับอ่านี่เบดดิ้งของเราครับซาลาฮุดดินอาแวครับอดีตทีมชาติครับเขาชอบมากเลยซุปนี้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ใครสนใจขนมกลอมอาบูสตะก็ยังมีขายอยู่ครับขอบคุณพวกเราทุกคนที่ติดตามครับวันนี้ผอสจผู้ใหญ่บ้านมากินซุปไมโครครับ